สวัสดีทุกคน ซึ่งในคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ แค่เราจะมาเล่น map map เอ่อ อืมอืมอืม อืม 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 อืมอืม อืมคิดไม่ออกเดี๋ยวเจอแล้วแบบนี้ อืมอืมอืม อืม คิดว่าเราจะเล่นเป็นไหมอะ ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ เพราะเห็นเพื่อนเล่นก็เข้าก็อยากจะเข้าตามเพื่อนนะ โอ้ยเล่นไม่เป็นเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นใช่ อ๋อมันเล่นอย่างนี้นี่เอง แล้วแล้วนี่ไปยังไงอะอย่างเงี้ยเหรอโอ้ไม่ได้ไปไม่ได้ อืม เฮ้ยอันนี้ เราไปไม่เป็นอะไปไม่เป็น ใช่ไปไม่เป็น อันนี้เราก็ไปไม่เป็นนะ อะไรอ่ะมันมันช่วยอะไร ช่วยอะไรอ่ะ เออช่วยอะไรแล้วมันเข้าตรงไหนอ่ะ เออแล้วมันเป็นยังไง เน็ตค้างมาก เออเราเล่นไม่เป็น โอ้ เอ๊ะ เหมือนเราจะเห็นอะไรบางอย่างนะที่มันดูแปลกๆคือมันแปลกอยู่จุดนึงอ่ะ อืมโอ้ย เราคิดว่าเขาแค่เอาสีมาซ้อนๆกันทำให้เราเกิดตาลายก็ได้ ซึ่งมันมันแปลกอยู่ที่ว่าแบบ คือมันมีรูคือเขาปิดไม่มิด เนี่ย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  เนี่ย โอ้เนี่ยมันมันทำให้เราแบบโดนเด้งออกแล้วมันก็อย่างเงี้ย เราโดนเด้งออกนะไม่ใช่แบบออกงี้ โอ้โห ไปไม่ได้ โอ้ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ทำไมมาเล่นกากจังตัวปลอมนี่ตัวปลอมตัวนี้ตัวปลอมเนี่ยโอ๊ยเราจะโผล่มาทำแมวอะไรเนี่ย ถึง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  โอ้ยเน็ตมันค้างแล้วอย่างมือดิฉันมันก็ลื่นด้วย เคยกลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้ว แล้วขอผ่านไปอยู่ตรงจุดตรงนี้ กูจะผ่านมาได้ เน็ตแม่งมันก็ช้า ถึงอุ้ยหวัดดีเบคอน โอ๊ยทำไมมันไม่ไปสักทีมันไม่ตรงอ่ะ มันต้องกระโดดให้มันถูกล็อกดิ ทุกคนเห็นมันจันใช่ไหมมันมีบันไดอยู่ตรงนี้แต่เราไม่ขึ้นไปไง คือมันจะเสียภาพลักษณ์ความเล่นเก่งของเราโอ๊ะ เคยชนะไหมเคยแต่คือชอบมาให้โผล่อยู่ที่จุดนี้ ให้เขาไปก่อน อืม อืมอืม โอ๊ย อย่าตก เฮ้ย คือเล่นนานน่ะขอพักก่อนเฮ้ยกว่าจะมาถึง ลาบักนาน เสียวตกมากเลยไม่ได้เสียวอะไรนะเสียวตกมากกว่าคือเราเป็นคนที่ขี้โมโหโอ๊ยเร็วๆดิ แม่งมันขึ้นไปไม่ได้ คือมันก็เราก็ไม่ได้กด กระดาษนั้นนะเราก็ไม่ได้โกรธขนาดนั้นจริงๆ คือเราก็ต้องระวังนะ เฮ้ย ไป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  ซ้ายหรือขวาเงียบ เงียบค่อยจำบอได้เดี๋ยวค่อยทำอันนี้ก่อน โอ๊ย เดินไหมโอ้เดิน โอ๊ยเดินเหมือนเดิม เฮ้ยได้อยู่ คือมันไปไม่ได้เราไม่รู้ว่าทางไหนเป็นทางไหนเอ้า เพื่อนกูโคตรฉลาดเลยวีเอส แล้วห้ามตกนะ ถึง